โอ้ตึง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  ว้าว โอ้ย ก็อ๋อทุกคนมาแล้วเหรอก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ โอ้ไม่อย่าเพิ่งโบสเราออกไม่นะ ไม่ ไม่ไม่ เฮือเรียบร้อย โดน เยี่ยม โอ้ตายมาเอาใหม่เมื่อกี้เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เพื่อนยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะนะ เดี๋ยว ใครเจ้านั่นกันเดี๋ยวรอ เรียบร้อย ตาย จำได้ว่าไอแดงมันยืนทื่ออยู่นั้นไปไหนแล้ววะ อยู่ปะ ดูเดี๋ยวขอรอ แป๊บเดียวก็1 นาทีแล้วนะคน เรียบร้อยเพชรช็อต
ไม่เล่นในแบบคนจริงๆอ่ะ
ก็แค่เล่นแบบ ปกติไม่ได้เล่นแบบคนจริงๆ
นี่คือปกตินั้นเนี่ยปกติแบบ ฟรีเพย์
อันนี้ไม่น่าจะมีใช่ฟรีเพลย์ น่าจะมีคนยืนอยู่ในกล้องวงจรปิดเฮ้ยไม่มีอ่ะ ขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย
โอ้
ไม่เจอคนเลยอ่ะ
โนเจอคนครับ
มันน่าจะอยู่ตรงที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ เนี่ยในนี้ปะ ไม่มี
ก็ออกเกมดิ
ทำไมมันไม่มี ทำไมมันไม่เอ้ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะ
เมื่อกี้เริ่มใหม่เลย
ใช่เริ่มใหม่
ออกเกมแล้วเนี่ยเราออกตรงเนี้ย Use Game Use ไปเล่นแบบ คนเลย อย่างเงี้ย
เผื่อมันไม่ได้ไง
ได้
มันไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่มันกากเกินหรือเปล่า
ใช่โทรศัพท์มันกากเกินเปล่า
อาจจะไม่ก็ได้นะ เฮ้ย
โอ้ยดูโคตรกระจอก
เอ้า ได้
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ลองกดตรงที่ตรงนี้ดู นะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะตั้ง
โค้ด
เพื่อนมันคุยกันก็ขอโทษด้วยนะ
ต้องหาไม่รู้นะ
ขอโทษนะ
ต้อง
โอเค อะไรส่วนตัว โอ้ my god ถ้ามันไม่ได้ทุกคนต้องเล่นแบบเดิมเหรอ อะสงสัยมันต้องเล่นแบบเดิมเดี๋ยวขอดูให้ดีๆก่อน
ฉันใช้ไวไฟเฉยๆเลย เอ้ยใช้ไวไฟเฉยๆเลย
เกมมันเป็น ที่อะไรนะ แล้วเป็นเพราะ
โอ้ไม่ก็ข้ามองอุกไหนเลย
โทรศัพท์เราก็ไม่รู้
ตึงตึงตึง
ขออนุญาตไปทบทวนดูก่อนนะ
ตึงตึง
เข้าใหม่ เข้ามาแล้ว เสียงเพลงโคตรหลอน ได้ยังวะ ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะทุกคนนะ โอ้มันไม่ได้ทุกคนทำไมมันไม่ได้มันไม่ได้ สงสัยเราจะต้องเล่นแบบเดิมนะคะแบบ โอ้ย นะเราต้อง เข้า เฮ้ยทุกคน เราจะไม่เล่น Among Us และแต่ว่าเราจะเล่น YouTube นะ อะไรเนี่ย ลืมลงคลิป เลย
ร้ายแรง
เขา
เจ้า
ติด
ความงามของเจ้านี่เนาะมีผลต่อใจของอาย รัศมีความสวยลมต้องเย็นสวยสวยเกือบแม่น หลังควยเพียงแค่เผลอสบตา
ก็นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ วู้